ข่าวล่าสุดคนละครึ่งเฟส 2 รับเพิ่มกี่คนใช้ได้ถึงเดือนไหน แล้วก็มีข่าวของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะจะลงทะเบียนรอบใหม่ได้เมื่อไหร่ครับคลิปนี้จะมาแจ้งเพิ่มเติมนะเป็นข่าวเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วที่บอกมาว่า คนละครึ่งเฟส 2เนี่ยจะมีการยืนยันเพิ่มวงเงินนะฮะแล้วก็เพิ่มจำนวนคนนะฮะที่ผมปล่อยไปในคลิปที่แล้วที่ผ่านมานั่นเองนะ แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะมีขยายเวลานะฮะแต่ในคลิปนี้จะมาบอกเพิ่มเติมก็คือจะมีรอบใหม่ที่เปิดเมื่อไหร่นะฮะ ข่าวนี้ก็ผมได้มาจากปลัดกระทรวงการคลังนะฮะกล่าวถึงความคืบหน้ามาตรการโครงการคนละครึ่งนะฮะภายในประเทศนะครับตรงนี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยครับตรงส่วนนี้ไม่มีอะไรครับก็คือ เขาบอกว่าในช่วงต้นธันวาเนี่ยเขาจะเสนอที่ประชุมครม.นะฮะในโครงการคนละครึ่งนะครับ เนี่ย และทีนี้เนี่ยตรงสำคัญคือตรงนี้ครับโดยโครงการคนละครึ่งเฟส 2ในกระทรวงการคลังให้ธนาคารกรุงไทยไปรวบรวมและตรวจสอบยอดการลงทะเบียนทั้งหมดเพื่อนำไปประเมินถึงการขยายจำนวนสิทธิ์ปัจจุบันนะครับที่วางไว้10ล้านอาจขยายไปในจำนวนไม่น้อยกว่านี่นะ14นี่นะครับ14ถึง15ล้านคนครับดังนั้นเนี่ยจำนวน10ล้านคนสมมุติว่าเฟส 1เต็ม10ล้านคนเลยเฟส 2ที่จะมีแน่ๆก็คือ4ล้านถึง5ล้านที่คุณจะได้ลงทะเบียนกันนะฮะรวมถึงยังไม่นับนะครับจำนวนที่ ใช้สิทธิ์ไม่ครบเต็มจำนวนนะฮะไม่ผ่านเกณฑ์นะฮะผมของเฟส 1คือเฟส 1เนี่ย คุณจะต้องใช้สิทธิ์ให้ครบนะครับสมมุติคุณก็คือคุณได้ 3,000 ใช่ไหม จะมีคนที่บางคนใช้ไม่ครบ 3,000 ดังนั้นเนี่ยคนเหล่านั้นจะไม่ได้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 2ซึ่งเขาก็ต้องอาจจะต้องมาลงทะเบียนใหม่หรือไม่ได้สิทธิ์เลยเดี๋ยวก็ต้องรออัปเดตอีกทีนะฮะก็คือถ้าคนที่ใช้สิทธิ์ไม่ทันนะครับ ในเฟส 1นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีจำนวนที่เหลือมานะครับมาเติม 4-5 ล้านคนอีกก็จะมีเพิ่มมากขึ้นอีกเพราะว่าสิทธิ์เนี่ยเขาให้จำกัดคือ 14-15 ล้านคนหรืออาจจะเพิ่มมากกว่านี้นะอาจจะเป็น20 ล้าน30 ล้านหรืออะไรยังไม่รู้นะฮะแต่ว่าตอนนี้อัปเดตปัจจุบันล่าสุดเนี่ยในวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยคือวันที่ 24 นะฮะพฤศจิกายนเนี่ยตอนนี้เป็นแบบนี้นะเพื่อให้ครอบคลุมเพื่อสนใจทุกคนนะฮะ ก็จะเพิ่มเป็นจำนวนนี้แล้วมีเวลาด้วยนะฮะนี่ เบื้องต้นผู้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 1ได้รับสิทธิ์โครงการเฟส 2โดยอัตโนมัติก็คืออย่างที่ผมบอกถ้าคุณอยากได้สิทธิ์เฟส 2อัตโนมัตินะฮะคุณต้องใช้สิทธิ์ให้ครบ 3,000 บาทนะฮะ 3,000 บาทของคุณนะใช้ให้ครบเลยภายในเฟส 1ก็คือภายใน31ธันวานี้นะฮะ แล้วถ้าเกิดเฟส 2ที่เปิดมาเนี่ย จะสามารถใช้จ่ายได้ถึงต้นปีหน้าก็คือ12 กุมภาพันธ์64นะฮะก็จะเป็นสิทธิ์ที่เพิ่มเข้ามาตรงนั้นนะครับผม ตรงนี้เวลาเนี่ยก็จะมีการคืบหน้าอาจจะมีเพิ่มมากกว่านี้ไหมหรืออะไรนะ12 กุมภาพันธ์64นี่ก็ประมาณช่วงตรุษจีนนะครับผม โอเคนอกจากนี้ครับก็จะมีการพิจารณาเพิ่มเงินช่วยถือเนี่ยบัตรสวัสดิการรัฐที่ผมบอกบัตรคนจนจากปัจจุบันได้รับเพิ่มเดือนละ500 บาทเป็นเวลา3เดือน นะครับก็จะมีเพิ่มระยะเวลาอีกแต่ยังไม่บอกว่าเพิ่มกี่เดือนนะฮะ แล้วก็การลงทะเบียนผู้สวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยรอบใหม่ ก็มีที่บอกนะครับจะมีการเปิด เป็นหลังสิ้นสุดโครงการคนละครึ่งแล้วก่อนเราก็มาลองติดตามกันดูนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะโอเคสำหรับ ก็สรุปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือจำนวนของโครงการคนละครึ่งที่จะเปิดเพิ่มเนี่ยก็จะมี 14-15 ล้านคนก็ 4-5 ล้านคนเนี่ย คนที่รอลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2เนี่ยก็ได้แน่นอนนะครับ 4-5 ล้านคน เพิ่มขึ้นมาครับรวมถึงยังไม่รวมจำนวนคนที่ใช้สิทธิ์ ของคนคนละครึ่งเฟส 1เนี่ยไม่ครบ 3,000 แล้วก็ไม่ไปต่อนะครับจำนวนก็จะเหลืออาจจะเป็นเพิ่มไปมากกว่านั้นอีกเราก็มาดูกันว่าเพิ่มเท่าไหร่ยังไม่ได้นับเดี๋ยวเรามานับเพิ่มเติมกันแล้วก็เพิ่มขยายเวลาครับใช้จ่าย จนถึงปีหน้าคือ12 กุมภาพันธ์ 64 นะ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับก็ต้องดู เวลาระยะเวลากันอีกทีว่าเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เราก็มาติดตามกันเพียงเท่านี้ครับและก็สรุปอีกอันหนึ่งก็คือ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีเพิ่มวงเงินให้ กี่เดือนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจากต่อจากเนี่ยธันวาเนี่ยจะมีมกรากุมภาจะเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกี่ เท่าไหร่แล้วก็กี่เดือนนะฮะแล้วก็รวมถึงรอบใหม่ที่จะเปิด ก็จะเปิดตอนสิ้นสุดโครงการคนละครึ่งแล้วนะเองครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับมาแจ้งข่าวอัปเดตล่าสุดนะฮะสำหรับวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผมได้มานะครับผมนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ไปแล้วครับ